งานวิจัยใหม่ๆ เทคโนโลยีมันไปเร็ว
ครับ
แล้วต้นทุนมันก็จะถูกเร็ว
ทีนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องของอนาคต
นี่อันนี้ขอให้มั่นใจภัยมันก็มี เพราะว่ามันอาจจะถูกแฮ็กมา ปีหน้าเนี่ยเราสัญญาไว้กับประชาชนว่า
ครับ
เราจะต้องทำพิกัดของมันโดยเฉพาะ
ประกันรถไฟฟ้าทำไมถึงแพงกว่ารถน้ำมัน ต่างกันตรงไหน มีวิธีการคิดอย่างไร และที่สำคัญในอนาคตจะถูกลงไหม โยสวัสดีครับผมเวลที่ช่อง Welldone Guarantee แห่งนี้นะครับ ช่องที่อัปเดตสาระความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์อนาคต และพลังงานสะอาดที่น่าสนใจทั่วโลกกัน วันนี้นะครับผมอยู่ที่นะครับสำนักงานกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.นะ เพื่อจะมาหาคำตอบว่าทำไมเบี้ยประกันรถไฟฟ้าถึงแพงกว่ารถน้ำมัน เพื่อไม่ให้การเสียเวลาพาไปเจอผู้รู้กันเลยดีกว่าครับ และนี่แหละครับวันนี้นะฮะเราจะพามาหาคำตอบว่าทำไมเบี้ยประกันรถยนต์ไฟฟ้าถึงแพงกว่ารถน้ำมันนะครับ ซึ่งคนที่จะให้ความรู้และตอบได้ดีที่สุดนะก็คือต้องเป็นทางคปภ.นะครับ ซึ่งวันนี้นะผมเรียนเชิญนะครับ ผู้ช่วยเลขาธิการสายกำกับผลิตภัณฑ์พี่อาภากรปานเลิศหรือพี่เอนะครับสวัสดีคร
ครับครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ โอ้โหวันนี้นี่ต้องแบบว่าขอความรู้นะฮะเพราะว่าผมว่าวันนี้เรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าเริ่มมานะครับ
ยินดียินดีครับ
พี่ก็เพิ่งเห็นว่ามีคนต่อแถว สิบสอง ชั่วโมง เพื่อจะไปซื้อรถยนต์ไฟฟ้าอย่าง บี วาย ดี มาเนี่ยโอ้โหแล้วเดี๋ยวยังมีช่วง
อ่าฮะ
Motor Expo ที่กำลังจะมาถึงเนี่ย ฉะนั้นนอกจากราคารถแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่คนก็ถามเข้ามาไม่แพ้กับราคารถก็คือเบี้ยประกันนะครับ ว่าทำไมเบี้ยประกันเนี่ยมันถึงแพงกว่ารถน้ำมัน เราจะส่งเสริมให้คนหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าไม่ใช่หรอนะครับ เอาผมเริ่มจากคำถามแรกเลยพี่ว่าทำไมเบี้ยประกันรถยนต์ไฟฟ้าถึงแพงกว่ารถน้ำมัน ต่างกันตรงไหนครับพี่
อ่าฮะศัพท์โดยทั่วไปก็รถสันดาปเนาะ
อ่า เราเรียกรถสันดาปแล้วกันนะครับ
อ่า อ่ารถสันดาปกับรถ อี วี เนาะ
อ่า ครับ
มันแตกต่างกันค่อนข้างเยอะมากรถสันดาปเนี่ยมันเป็นเรื่องของการใช้น้ำมัน
ครับ
นะภายในตัวรถก็จะมีการเปลี่ยนแปลงน้ำมัน
อ่า
ไปขับเคลื่อนเครื่องยนต์อุปกรณ์อะไรข้างในเนี่ยมันเยอะแยะมากเลยเราบอกว่าโอ้โหมีตั้ง
อ่า
สามพัน สี่พัน ชิ้นเนาะ
ครับครับ
อ่าส่วนส่วนของรถยนต์ อี วี
ครับ
มีหลักๆเพียงแค่ สี่ห้า ชิ้นเองนะครับเป็นโมดูลโมดูลโมดูลไว้นะครับ
อ่า อ่า
แล้วตอนนี้ส่วนเรื่องประกันภัยมันเป็นเรื่องของการซ่อมนะเป็นการการซ่อมนะครับ
อ่า ครับ
ต้นทุนของมันอยู่ที่ความคุ้มครองตามกรมธรรม์
หมายถึงว่าตัวเบี้ยประกันเนี่ยคือดูที่มูลค่าการซ่อม
นะฮะ ใช่ครับ
อ่า แล้วมันคิดยังไงอะพี่
ก็คือก็คือตัวกรมธรรม์เนี่ยมันคุ้มครองการซ่อมต่างๆการชดเชยอะไรต่างๆโดยหลักๆของกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์เนี่ย
ครับ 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 อืม
มันจะแยกส่วนออกเป็นสองส่วนในการให้ความคุ้มครอง
อ่า ส่วนอะไรบ้างครับ
ส่วนหนึ่งก็คือส่วนของ liability มันเป็นส่วนของความคุ้มครองความรับผิด
อืม
ที่รถที่ทำประกันภัยไปทำความเสียหายให้กับคนอื่นเขา
อ่าหมายถึงว่าบุคคลภายนอกที่แบบไปชนเกิดการเฉี่ยวชนท้องถนนคู่กรณี
อ่าใช่ ใช่ใช่ครับขับรถไปแล้วก็ไปชนเขาแล้วแล้วแล้วจะต้องซ่อมเขา
อ่า อ่า ครับ
อ่าค่าซ่อมพวกนี้คือต้นทุน
อ
นะครับอันนี้คือต้นทุนของของความรับผิดต่อบุคคลภายนอกเขา
ืม อ่าส่วนแรก
นะครับ
อ่า
ส่วนที่สองก็คือส่วนของรถตัวรถคันเอาประกันภัยเนี่ยเสียหาย
อ่าก็คือของผู้ขับเองครับ
อ่านะครับแล้วก็จะต้องซ่อม
อืม
นะครับ ค่าซ่อมที่จะที่บริษัทประกันภัยจ่ายเข้าไปในสองส่วนนี้
ครับ
มันจะรวมกันเป็นต้นทุนที่จะออกกรมธรรม์ประกันภัย
อ
นะครับคำถามคือมันแตกต่างกันยังไงมันแตกต่างกันนะครับความคุ้มครองมันเหมือนกันก็จริงแต่ต้นทุนในการซ่อมรถเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
ื ม อ่า ครับ อืม
นะครับรถยนต์ อี วี ในการซ่อมมันซ่อมยกโมดูลเลย
อ๋อแบ่งเป็นโมดูลแบตเตอรี่อ่าโมดูลมอเตอร์
ใช่ครับ ใช่ครับ
อิเล็กทรอนิกส์ควบคุมโมดูลการชาร์จคือเวลาซ่อมมันต้องยกทั้งโมดูล
ใช่ครับ ใช่ครับ ถ้าถ้าเผื่อถ้าเผื่อเราเอารถมาทั้งคันเนี่ยเราแบ่งออกเป็นห้าส่วนเนาะ
อ่า
ห้าส่วนเนี้ยแล้วก็แต่ละโมดูลเอาหารห้าค่าเฉลี่ยแพงมากนะ
ครับ รวมกันปุ๊บล้านห้าอะไรประมาณนี้อ่า
อ่าใช่ครับถ้าเผื่อสองถ้าเผื่อสองล้านหารห้ามันคือมันมันคือแต่ละโมดูล
ครับ โมดูลละ
นะครับ
อ่าครับผมเข้าใจพี่
อันนี้อันอันอันนี้อันนี้อันอันอันนี้อันนี้คือส่วนที่แตกต่างจากรถยนต์สันดาป
อืม
รถยนต์สันดาปมีสี่สิบห้าสิบชิ้น
อืม
มันซ่อมเป็นจุดเล็กๆได้
คือพี่อยากจะบอกว่าอ่าชิ้นส่วนของในรถยนต์น้ำมันหรือรถยนต์สันดาปเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างกันมากและมันกระจายกระจายคือมูลค่ามันกระจายกระจายกันไปตามชิ้นส่วน
อ่า ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ
แต่พอมันเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย
แพง
มันมีน้อยชิ้นก็จริงแต่ทั้งโมดูลคือเปลี่ยนทั้งเซตเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ
ใช่ครับแต่แต่แต่นี้แต่นี้ในส่วนในส่วนของในส่วนของ
้
liability ของของบุคคลภายนอก
ครับ
นะครับแต่นี้ถ้าเผื่อในปัจจุบันนี้ก็คือว่ารถยนต์รถยนต์ที่ใช้เนี่ยมันเป็นรถยนต์สันดาปทั้งหมด
ครับ หมายถึงว่าถ้าวิ่งบนไปท้องถนนเนี่ยยังมีสัดส่วนเป็นรถน้ำมัน
ใช่ครับเยอะหมดแต่แต่แต่นี้รถที่ไปชนเนี่ยต้นทุนมันก็จะไม่ค่อยแตกต่างกัน
อ่า อ่า
ฉะนั้นส่วนของรถยนต์สันดาปกับรถยนต์ อี วี เนี่ยส่วนของความคุ้มครองบุคคลภายนอกเนี่ย
อ่า
ต้นทุนจะใกล้ๆกัน
อ่า
แต่ถ้าเผื่อในอนาคตล่ะ ในอนาคตเนี่ยถ้ารถรถไฟฟ้าวิ่งเยอะๆอย่างเงี้ย
เออ รถไฟฟ้าวิ่ง ครับ
อันนี้มันก็จะอาจจะมีผลกับต้นทุนของบริษัทประกันภัยได้
อ๋ออันนี้คือส่วนที่เป็นภายนอก
ใช่ครับ
อ่าก็คือบุคคลคุ้มครองภายนอกเพราะอย่าลืมว่าวันนี้รถยนต์ไฟฟ้ายังจดทะเบียนอยู่ที่หลักหมื่นคันอยู่
ใช่ครับ
ดังนั้นพี่ก็เลยมองว่าไอ้ส่วนแรกไอ้ที่เป็นประกันคนภายนอกยังไม่อาจจะยังคงเดิมสักพักหนึ่งแต่ถ้าในอนาคตก็ไม่แน่ทีนี้ผมขอเจาะลึกลงไปอีกนิดนึงนะครับที่พี่บอกว่าพอเมื่อกี้เราพูดถึงในส่วนภายนอกไปแล้วอ่ะยังเป็นรถน้ำมันแต่ว่าพอมันเป็นรถยนต์ไฟฟ้าของเราเองคนที่ขับ
ใช่ใช่ อ่าฮะ
ห้าส่วนหลักๆที่ทางคปภ.หรือทางประกันดูอ่ะมันมีอะไรบ้างในส่วนของรถยนต์ไฟฟ้าครับ
คือคือคือณวันนี้เนี่ยนะครับที่ที่กำหนดเบี้ยประกันภัยเนี่ย
อ่า
รถยนต์ อี วี ยังไม่ได้มีพิกัดเป็นของตัวเอง
อ่า
ยังแปลงมาจากพิกัดของรถสันดาปอยู่ โดยอาศัยเรื่องของกำลังเครื่องยนต์กับกำลังมอเตอร์เป็นหลักแต่ตอนนี้ทางคปภ.ร่วมกับทางสมาคมประกันวินาศภัย
อ่ะ ครับ
ทางบริษัทประกันวินาศภัย เก็บรายละเอียดมันอยู่ เพราะว่าปีหน้าเนี่ยเราสัญญาไว้กับประชาชนว่า
อืม ครับ
เราจะต้องทำพิกัดของมันโดยเฉพาะ
อื
นะครับ
ม
กำหนดกำหนดความคุ้มครองให้มันเหมาะสม
ครับยังไงบ้างครับ
นะครับเรา เราเราศึกษาในต่างประเทศ
ครับ
ในต่างประเทศก็ก็จะแบ่งความคุ้มครองออกเป็นโมดูลโมดูลอย่างนี้แหละนะครับ
อาๆๆอา
ซึ่งในอนาคตเนี่ยอย่างอย่างเช่นแบตเตอรี่เนี่ยมันมีอายุการใช้งานของมัน
อา
ตัวรถใช้เงินใช้ใช้งานมา แปด ปี สิบ ปี
เออ
ก็ยังใช้ต่อไปได้
ครับ
นะครับ แต่ตัวแบตเตอรี่เนี่ยอายุ แปด ปี สิบ ปีต้องเปลี่ยนละ
ใช่
พอเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยนะครับมันก็กลายเป็นของใหม่
อื
นะครับ
ม
ถ้าเผื่อเราแยกความคุ้มครองให้มันชัดเจนเนี่ยเราจะได้คุ้มครองให้มันมันเหมาะสมด้วย
ส่วนที่คนกังวลมากที่สุดก็คือแบตเตอรี่เพราะอย่างที่รู้กันว่าแบตเตอรี่เนี่ยราคาประมาณครึ่งหนึ่งของราคารถ
ใช่ใช่ใช่
อ่าและอายุการใช้งานของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่แบตเตอรี่เลย
อ่าฮะ
นะครับซึ่งวันนี้ส่วนใหญ่ค่ายรถก็ยังประกันตัวแบตเตอรี่ประมาณ แปด ปีหรือหนึ่งแสนแปดหมื่น
อ่า
โลซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้กันหมดเลย
อ่า
นั่นหมายความว่าถ้าหมด แปด ปีแล้วแล้วประกันเบี้ยจะเบี้ยประกันมันจะแพงขึ้นไหมพี่
ไม่ไอ้ตรงไอ้ตรงนี้ถ้าเผื่อเราคิดเป็นส่วนๆเราคิดแบบเออ
อ่าถ้าเราสมมติในอนาคตคิดเป็นส่วนๆ
ใน วันนี้เราคิดรถเราคิดรวมทั้งคัน
อ่า
นะครับมันจะถูกผลผลเสียของมันคือทุกทุกสิ่งทุกอย่างมันจะถูกตีเหมารวมให้อายุเดียวกันหมด
อ่าแต่ในความเป็นจริงของรถไฟฟ้าไม่ใช่
ใช่ครับใช่ครับแต่ก็คือก็คือถ้าเผื่อส่วนหนึ่งส่วนใดโมดูลใดมาเปลี่ยนมาใหม่มันก็จะต้องเป็น
อ๋อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม
อื
ทุนประกันภัยมันก็จะไม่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 ใช่ไม่ใช่ค่าเฉลี่ยของตัวรถ
ม เพราะเป็นแบตเตอรี่ปุ๊บเปลี่ยนใหม่เหมือนได้รถใหม่เลยนะพี่เพราะในหลายหลายประเทศพอเขาไปเคลมแบตเตอรี่เนี่ยคือกลายว่าอายุของรถมันเพิ่มขึ้น
อ่า อ่าใช่ครับ อ่า
เพราะว่าแบตเตอรี่มันยืดยาวขึ้น
ใช่ครับ
นั่นหมายความว่าถ้าอีกหน่อยเนี่ยหมดแปดปีไปแล้วสมมุติคนเขาไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นั่นหมายความว่าเบี้ยประกันก็จะถูกคิดกับแบตเตอรี่ที่เป็นโมดูลใหม่
อ่าใช่ครับ
และส่วนอื่นก็ตามอายุไป
ใช่ใช่ใช่มันก็มันก็จะสอดคล้องกับความเป็นจริง
อ๋อ อ่ามันก็จะดูแบบสมเหตุสมผลมากขึ้น
นะครับ ใช่ใช่ครับ
โหนี่ถ้าทำได้จริงๆนี่ผมว่าน่าสนใจมากเลยนะ
ครับแต่มันยังมีส่วนอื่นๆอีกเพราะว่ามันมีส่วนของซอฟต์แวร์
อ่า
มันมีทั้งเรื่องเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆที่อยู่ในนั้นเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีขั้นสูง
ครับ ครับ อืม
นะครับแล้ววันนี้เนี่ยมันเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้
ครับอ่า
พวกเนี้ยภัยมันก็มีเพราะว่ามันอาจจะถูกแฮ็กมาก็ได้
อื
นะครับพอมันถูกแฮ็กมันถูกทำให้เกิดความเสียหายตรงเนี้ยเนี่ยมันก็ต้องมันก็ต้องคุ้มครอง
ม ครับ อืม
ตัวผู้ใช้มีรถแล้วเนี่ยเขามีความเสี่ยงอะไรอย่างไรบ้าง
ครับ
นะครับการนำเสนอของธุรกิจประกันภัยจะได้ตรงกับความเสี่ยงของเขา
ครับ โอ้โหอันนี้ผมว่าเห็นภาพนะครับเห็นภาพเป็นชัดเจนมากขึ้นทีนี้ผมขอย้อนกลับไปนิดนึงนะครับไอ้ตรงที่พี่บอกห้าโมดูลเนี่ยคือผมว่าวันนี้รูปแบบของรถยนต์ไฟฟ้าในการให้บริการเนี่ยวันนี้มันยังไม่ได้สะเด็ดน้ำอ่ะพูดง่ายๆมันยังเพิ่งเริ่มต้นมันอาจจะมี
อ่าใช่ใช่
รูปแบบบริการใหม่ๆอย่างเช่นอ่ะวันนี้อ่ะสมมติในอนาคตเราบอกว่าเฮ้ยชาร์จแล้วเสียเวลานาน รถสลับแบตเตอรี่
อ่า
เห็นไหมว่าพอมันมีเรื่องของบริการการสลับแบตเตอรี่เข้ามาฉะนั้นก็ประกันตัวรถไป ถ้าพี่บอกว่าถ้าทำแบบเป็นสำหรับ อี วีแพลตฟอร์มจริงๆนะฮะอันนี้ผมว่าก็น่าจะทำได้
อ่าฮะอ่าฮะ ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือ แยกไปเลยประกันแบตประกันรถ
ใช่ครับ ใช่ครับ วันนี้วันนี้อย่างเช่นเรื่องวันนี้เราเราบอกว่าเราคุยกันบอกว่า
อ๋อ
ไอ้ห้าชิ้นส่วนที่ว่าเนี่ยถ้าเสียหายก็ต้องยกทั้งโมดูล
ครับ
ในอนาคตอาจจะไม่ใช่อย่างนี้ ในอนาคตเนี่ยแบตเตอรี่ถังใหญ่ๆเนี่ยข้างในมันเป็นก้อนเล็กๆของมันอยู่
อืม อ่า
มันอาจจะถอดเปลี่ยนได้
อ่า
มันอาจจะตรวจสอบเช็คได้ว่าไอ้ก้อนนี้เสียนะเราก็เปลี่ยนไอ้ก้อนนี้
ครับ อ่า
มันก็จะถูกลง
ครับ
นะครับแล้วก็งานวิจัยใหม่ๆผมว่าเรื่องเทคโนโลยีมันไปเร็ว
ครับ
แล้วต้นทุนมันก็จะถูกเร็ว
ครับ
นะครับ
ครับ
ไอ้พวกนี้เนี่ยมันก็จะมีผลกับต้นทุนทั้งนั้น
อ่า
ในในเรื่องของการซ่อม
ครับ
แล้วก็มันก็มีผลต่อเนื่องไปยังเบี้ยประกันภัยด้วยนะครับลักษณะของการจัดซ่อม
อืม
อาจจะมีสองลักษณะ
ครับ
ก็คือเรื่องของการเปลี่ยน
อืม
เปลี่ยน spare part ไปบางบางจุดบางตัวนะครับหรือความคุ้มครองแบบ
เป็นชุดอ่า
ผู้เอาประกันภัยบอกว่าฉันไม่เปลี่ยนละ
อ่า
ฉันอยากจะยกเลย
อ่า
มันก็จะได้มีทางเลือก
อื
อ่าครับ
มทีนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องของอนาคตพอมันเป็นรถยนต์ไฟฟ้าอย่างที่พี่พี่เอบอกว่า รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันมีการเชื่อมอินเทอร์เน็ต อ่ะอย่างในต่างประเทศวันนี้เทสลา
อืม
มา disrupt วงการประกันแบบงงๆก็คือมันเป็น ไอ โอ ที แล้วพี่
อืม
มันเก็บข้อมูลมันรู้ว่าแต่ละคนขับรถได้ยังไง
อืม
อันนี้จะมีส่วนทำให้เบี้ยประกันในอนาคตมันแบบว่า individual ได้ไหมเพราะว่า Tesla ทำแล้วคือ คุณขับรถดีเบี้ยประกันถูก เพราะว่ารถมันเก็บข้อมูลหมดเลยพี่มันเก็บได้ถึงขนาดว่าเท้าเหยียบคันเร่งกี่วิ
อ่า
ก่อนเบรกคุณกระทืบเบรกกี่วิ เขาบอกว่ามันคำนวณได้แม่นยำมากฉะนั้นเบี้ยประกันมันเลยแบบว่าตอบโจทย์ของแต่ละรายบุคคลได้ด้วย
อ่าใช่ใช่ครับ
อ่าผมก็เลยถามว่าแนวทางในอนาคตจะเป็นอย่างนั้นไหมครับ
จริงๆจริงๆแนวทางนี้ทางคปภเนี่ยก็ก็เริ่มกับทางภาคธุรกิจแล้ว
ครับ
เราเรียกเราเรียกประกันพวกนี้ว่าเป็น tailor-made
อ่า tailor-made
นะครับครับก็คือว่า
ครับ
ตัดเย็บให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคลนะครับคนนี้มีความเสี่ยงสูง
ครับ
คนนี้มีความเสี่ยงต่ำ
อืม
มันก็ควรจะเสียเบี้ยแตกต่างกัน
ถูก
นะครับ
ไม่ควรจะมาเหมารวม
แล้ว แล้ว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 ถ้าเราเราเราเดินไปทางนี้ได้เนี่ย
อ่า
เบี้ยจะค่อนข้างยุติธรรม
อืม
สองก็คือมันทำให้คนที่เอ่อเอ่อเบี้ยสูงเพราะมีความเสี่ยงสูงปรับตัวคุณอยากจะเสียเบี้ยต่ำไหมล่ะ
ครับ อืมอืม
ถ้าคุณอยากจะเสียเบี้ยต่ำคุณก็
ขับรถให้ดีสิ
ปรับขับขับรถให้มันปลอดภัยมากขึ้น
ให้คะแนนมันดีมันมีสกอร์นี่
อ่าใช่ครับ
อ่างั้นแสดงว่าแนวทางในอนาคตถ้าพูดถึงเบี้ยประกันรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะถูกลงได้อาจากการเก็บข้อมูล แล้วจะมีทางอื่นอีกไหมพี่ที่จะทำให้เบี้ยประกัน
จริงๆจริงๆจริงๆคืออย่างอย่างที่ผมเรียนไว้ตั้งแต่ตอนต้นก็คือเรื่องของการค่าซ่อม
ค่าซ่อมครับ
นะครับ ค่าชดเชยในกรณีที่ไปชนคนอื่นเขานะครับซ่อมรถคนอื่นซ่อมรถเราเอ่อค่ารักษาพยาบาลอะไรต่างๆที่มันเกี่ยวกับเรื่องของความคุ้มครองนะครับไอ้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 ตัวหลักของเบี้ยที่มันแพงคือเรื่องของการซ่อมรถคันเราอะนะครับถ้าเทคโนโลยีมันสามารถที่จะลดต้นทุนในการจัดซ่อมได้
อ่า ครับ อืม ครับ อ่า ครับ
นะครับหรือว่ามีการใช้รถมากๆได้
อืม
พอมีการใช้รถมากๆเนี่ยต้นทุนเฉลี่ยมันจะถูกลง
อืมได้จากจำนวน
นะครับ ในการคำนวณ
ครับจากเทคโนโลยี
มันจะเกิด economy of of scale แล้วก็ที่ที่ที่สำคัญของการซ่อมคืออู่ซ่อมอะ
เกล อ่า
อู่อู่ซ่อมเนี่ยมันเยอะมันหลากหลายนะครับ
อ่าซึ่งวันนี้มันยังไม่มียังอ่ายังเป็นซ่อมศูนย์ซะส่วนใหญ่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับพี่เอเนี่ยผมมีอีกคำถามหนึ่งนะครับอยากถามว่าอย่างตอนนี้คือต่ออ่าเมื่อกี้เราเทียบรถยนต์ไฟฟ้ากับรถยนต์สันดาปว่าเออเบี้ยทำไมมันต่างกัน
อ่าฮะ
แต่วันนี้เทียบกับรถยนต์ไฟฟ้าด้วยกันอย่าง Ora Good Cat นะครับล้านนิดๆเหมือนกันกับ บี วาย ดี เพิ่งเข้ามา Atto สามนะครับเบี้ยประกันต่างกันค่อนข้างเยอะพี่ สี่หมื่น กว่ากับ สองหมื่น กว่าผมอยากรู้ว่าทำไมมันต่างกันนะพี่
ก็เอ่ออันนี้ก็คือเรื่องของประสบการณ์ของบริษัทประกันภัย
อ่าประสบการณ์หรือข้อมูลเหรอพี่
อ่าก็คือใช่ข้อมูลของบริษัทประกันภัยซึ่งซึ่งอีตอนที่ธุรกิจประกันภัยจะทำตลาดพวกเนี้ยเขาก็ต้องไปพูดคุยกับทางผู้ขายรถเอ่อแนวทางในการจัดซ่อมรถเป็นอย่างไร
อ่า อื
นะครับเรื่องพวกนี้เนี่ยก็คือว่าทางบริษัทประกันภัยต้องไปเก็บข้อมูลมานะครับอ่า
ม อ่าก็เหมือนรถที่เอาเข้ามาฐาน
ว่า
grey market เบี้ยประกันอย่างเทสลานี่ก็เป็นแสน
อ่า
เพราะว่ามันใหม่มากอ่าจนตอนนี้แบบอ่ามาเริ่มหาช่างหาอู่ซ่อมได้ก็ถูกลงมาหน่อย
อ่าใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
คืออารมณ์เดียวกัน
อาอารมณ์เดียวกันเลยครับ
อ่ามีอะไรอยากฝากทิ้งท้ายให้กับคนที่ดูนะฮะที่จะหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าหรือคนที่จะเข้ามาทำอาชีพเพราะวันนี้รถยนต์ไฟฟ้ามานี่รัฐบาลส่งเสริมนะครับเอ้ยทุกคนหันมาใช้ไฟฟ้ากันเถอะในฐานะคปภ.นะครับพี่เอมีอะไรอยากจะฝากไว้ฮะ
จริงๆจริงๆเอ่อเรื่องการของการใช้รถใช้ถนนเนี่ยไม่ว่าจะรถยนต์สันดาปหรือรถรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยถ้าเราใช้รถด้วยความระมัดระวัง
ครับ ครับ
อยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัยอันเนี้ยเนี่ยเป็นสิ่งแรกที่คปภอยากจะให้ทุกคนปฏิบัติ
ครับ
นะครับลดความสูญเสียของการใช้รถใช้ถนนลงให้ได้
ครับ
นะครับส่วนของงานของธุรกิจประกันภัยงานของคปภเนี่ยเราก็จะทำอย่างเต็มที่นะครับวันนี้เนี่ยทั้งคปภทั้งธุรกิจเนี่ยไม่ได้ตั้งอยู่ความเอาเปรียบซึ่งกันและกัน
อ่าอ่า
นะครับเราเราดูอยู่คปภเราดูอยู่เรื่องของเบี้ยประกันภัยที่จะทำให้มันเกิดความเหมาะสมสะท้อนต้นทุนที่แท้จริงของบริษัทนะครับวิธีการอย่างไรที่จะทำให้สามารถลดต้นทุน
ครับ อืม
ในการรับประกันภัยลงไปได้ อันนี้เราก็จะทำนะครับ
อา
การพัฒนากรมธรรม์ใหม่ๆ
อา
นะครับ
โดยเฉพาะประดับรถไฟฟ้า <chuckles> กำลัง
ที่ ใช่ครับที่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 จะสอดคล้องกับความเสี่ยงของการใช้รถในแต่ละประเภทเนี่ยเราก็ศึกษาเราก็ปรับปรุง
อา ครับ
เราก็เติมต่างๆเข้ามานะครับเพื่อที่จะให้เป็นทางเลือกกับประชาชนสามารถที่จะเลือก
อืม ครับ
ตามความเสี่ยงของตัวเองให้เหมาะสมได้
อานั่น
นะครับ อันนี้อันนี้อันนี้ขอให้มั่นใจ
ครับโอ้โฮนั่นเนี่ยแหละครับวันนี้นะเพื่อให้เราเห็นภาพเรื่องของเบี้ยประกันองค์ประกอบวิธีการคิดของมุมการคิดประกันทางฝั่งคปภเองนะครับคุณอาจจะได้เห็นภาพและเข้าใจต่อภาพได้ทั้งหมดนะครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เอนะครับพี่อาภากรปาเลิศผู้ช่วยเลขาธิการสายกำกับผลิตภัณฑ์
ครับมั่นใจ อ่าฮะ
ธุรกิจประกันภัยนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับผมครับผมครับผมสวัสดีครับยินดีครับยินดีครับ
นะครับ ถ้าใครมีความเห็นนะฮะมีตรงไหนอยากสอบถามเพิ่มเติมนะฮะสามารถคอมเมนต์มาคุยถามกันด้านล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะฝากกดแชร์กดไลค์ซับสับกระดิ่งให้ด้วยนะครับไว้ถ้ามีเรื่องราวที่น่าสนใจนะจะมาอัปเดตฟังกันอีกนะครับสำหรับวันนี้จบเพียงนี้เจอกันในคลิปหน้านะครับขอบคุณนะครับ
ครับ ครับ